สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ทีกับพี่อาร์ตชนุนัท .com ช่องของ vlog เรื่องรถครับ และวันนี้เรามาต่อกันที่เจ้า BMW X6 ที่ แอร์มีปัญหานะครับ ที่คลิปนู้นเรามีเมาส์ไว้แล้วแหละว่าอยู่ๆวันดีคืนดีเนี่ยท่านเจ้าของรถเขาขับไปแล้วก็ช่องแอร์ตรงกลางเย็นทางด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยไม่เย็นแล้วขับไปขับมาอีก 2 วันปุ๊บซ้ายขวายังคงไม่เย็นอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่เย็นสิร้อนผมร้อนเลยฮีตเตอร์เลย ช่องแอร์กลางเนี่ยจากที่เย็นปกติเนี่ยกลายเป็นว่าครึ่งบนร้อน ครึ่งล่างเย็น ก็เอารถมาให้ครับ พี่เบนซ์ CooperAir Service ครับ อยู่ตรงข้ามเยื้องๆครับ ตรงซีคอนศรีนครินทร์นะฮะ ก็ให้พี่เบนซ์เขาช่วยรื้อให้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพจะเป็นอย่างไรบ้างครับ พี่เบนซ์ครับแสบตรงไหนบ้างพี่ พี่บอกรุ่นนี้มันมีแสบกี่ตัวนะพี่
อ๋อตัวนี้นะฮะตัวนี้จะมีเยอะมากเลยผมนับนะหนึ่งตัวสองตัวสามตัว
ข้างหลังอีก
สี่ตัว
ตัว
ห้าตัว
ห้าตัวแล้วห้าแล้วอ่ะ
ห้าตัว ข้างละห้าละก็ 10ละ
ข้างอ่ะ 10แล้วสองข้าง10แล้ว
สิบแล้วก็จะมีข้างล่างอีกครับผมที่ไปแอร์หลัง
แอร์หลัง
หลังก็จะมีซ่อนตรงนี้อีกหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวโอเค
ครับผม ก็10กว่าตัว
10กว่าตัว อันนี้หลักการที่พี่ก็คือว่าเราเช็ควาล์วแล้ววาล์วไม่ค่อย work แล้วก็เบิกวาล์วใหม่มาใส่
ใช่วาล์วมันตายครับผมคือมันมีไฟไปเลี้ยงที่วาล์วปกติตรงนี้เวลาสตาร์ทปุ๊บเนี่ยไฟมันจะต้องไปแช่ที่วาล์วแล้วมันจะปิดเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้ามาในนี้ตัวนี้จะใช้แฟบแอร์กับตัววาล์วน้ำคู step คือเปิดปุ๊บฮีเตอร์จะเข้ามาวนในนี้ครับผมซ้ายกับขวาแล้วโดยการแฟบแอร์ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดลิ้นลมฮะพอปรับปุ๊บตรงนี้ปุ๊บลมก็จะขึ้นไปตัวคอยล์ฮีเตอร์เพื่อที่เอาตัวนี้มาผสมกันตรงนี้
ครับ อ๋อเพื่อให้ได้อุณหภูมิที่เราสั่งตั้ง 25ก็จะเอาร้อนผสมเย็นมาให้เรา
ใช่อุณหภูมิเราตั้งไว้ครับผม ใช่ ใช่มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ตัวจับอุณหภูมิให้ mix ให้มันได้กันเท่าที่เราปรับไว้ ถ้าเป็นแอร์โดยทั่วไปแอร์บ้านหรืออะไรเงี้ยเวลาความเย็นถึงระดับมันคอมเพรสเซอร์จะตัดตัวนี้คอมเพรสเซอร์จะทำงานตลอด แต่โดยการ mix ความร้อนกับความเย็นเข้ามาตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้
เป็นเฉพาะ BM หรือว่าเป็นรถยนต์ส่วนมาก
รถยุโรปส่วนมากครับ รถญี่ปุ่นถ้าก็เป็นรถนำเข้า ถ้าเป็นรถบ้านเราก็จะเป็นพวกรถระดับสูงๆนิดนึง พวกแคมรี่พวกแอคคอร์ดพวกอะไรเนี่ยจะมีใช่ใช่จะมีครับ
พวกพรีเมียมหน่อยไซส์ระดับกลางขึ้นไปเนี่ยจะเป็นระบบนี้
ครับผมฮะ ใช่ ถ้าเป็นพวก Vios หรือว่ารถระดับล่างๆมาพวกนี้จะเป็นพวก
ก็จะเหมือนแอร์บ้านแล้ว
thermo
เอาเป็น thermo
thermo ก็คือว่าเราตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่คอมมันก็จะตัด แต่รถพวกเนี้ยจะทำงานคอมจะทำงานตลอด จะไปตัดจริงๆแล้วไปตัดที่ประมาณ4องศา6องศาครับผมหน้าตู้ป้องกันการเป็นน้ำแข็งแค่นั้นเอง
โอ้ เกิดมาเพิ่งเห็นว่าทำงานอย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้
มันจะอิสระซ้ายขวา
พอปรับซ้ายขวาปุ๊บก็จะไปปรับข้างบน
ใช่มันจะแยกฮะช่องแอร์ซ้ายขวามันจะอิสระกันเลย
พี่ปิดแล้วเปิดใหม่เลยเมื่อกี้เหมือนมันปิดเลยใช่ป่ะ
ใช่ฮะถ้าปิดเลย
ปิดเลยปั๊บ อ๋อนี่ไงปิดแล้วนี่
แล้วตัวนี้ก็จะปิดลมปิดจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่มันสามารถ control speed ซ้ายขวาเนี่ยสามารถจะแยกกันได้ ก็จะใช้ตัวนี้ในการคุม
คุมแรงลม
ก็จะปิดแรงลม แต่มอเตอร์ใช้ตัวเดียว ใช้แฟบแอร์ในการคุมเหมือนกันครับ
อ๋อเหมือนซื้อเจ็ดผมแน่ๆเลยซื้อเจ็ดผมปรับแรงลมซ้ายขวาแยกกัน
ใช่ใช่จะใช้ตัวนี้คุมในการเปิดเนี่ยตัวนี้จะเปิดไม่เท่ากัน ตัวนี้มันเป็นตัวเปิดลม
อ๋อมันจะอ้าหลีหลีมากหลีน้อย
ลีไอ้บ้านกี่น้อยครับผมรถพวกนี้เวลาเปลี่ยนแฟบแอร์เข้าไปเราปุ๊บเราจะต้องเอาเครื่องจับแล้วก็ทำการสอนมันเพราะว่าแต่ละตัวมาเนี่ยมันจะว่างเปล่าก็ต้องทำการสอนในตัวมันว่าตัวนี้ทำหน้าที่อะไรอะไรอะไร
อ๋อเราจะต้องทำ learning ก่อน
ใช่ ใช่ครับผมต้องเอาเครื่องเข้าไปถ้าไม่มีเครื่องปุ๊บเอาใส่เข้าไปไม่ทำงานเลยครับ
มันยังไม่เรียนหนังสือ
ใช่
แล้วก็พอเบิกวาล์วมาใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนวาล์วเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เบนก็จะต่อระบบให้มันเดินได้เพื่อจะเช็คว่าแบบทุกตัวทำงานปกติหรือเปล่าคันนี้ตอนแรกที่ก่อนมาพี่เบนเนี่ยคือแอร์กลางอ่ะตรงข้างบนแม่งร้อนข้างล่างแม่งเย็น
ครับผม
มันเป็นที่แฟบใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวอันนี้คอยล์ร้อนจะให้ดูเลยจะเห็นเลยครับ ข้างบนนี่จะเป็นคอยล์ร้อนนะฮะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วคอยร้อน
คอยล์ร้อน ส่วนคอยล์เย็นอยู่ด้านล่างครับ
อ๋อแล้วเป็นคอยเย็น
ข้างล่างเป็นคอยล์เย็น
นี่นี่คอยเย็นคอยเย็นคอยเย็น
คอยล์เย็นครับผมนะฮะโดยการ mix กัน
อ๋อคอยร้อนคอยเย็นแล้วมา mix
ใช่
รวมกันอันนี้หลีมากหลีน้อย
ลมกันนี่ใช่ครับมา mix กัน
อ๋ออันนี้คือข้างบนร้อนคือมันทะลุแหละ
ใช่ครับทะลุครับโดยใช้วาล์วน้ำในตัวนั้นอ่ะเป็นตัวเปิดปล่อยขึ้นมา
ไอ้วาล์วที่มันเสียที่เราเปลี่ยนไป
ใช่ครับตัวนั้นเป็นเปิดปล่อยน้ำเข้ามาตัวนั้นจะมีวาล์วจะออกซ้ายขวาเลย
คือบางรถบางรุ่นทำงานไม่เหมือนกัน
ใช่ครับแต่ละรุ่นจะทำงานไม่เหมือนกันอย่าง BM เนี่ยการทำงานแต่ละคันเนี่ยจะไม่เหมือนกันบางคันก็จะไม่มีวาล์วน้ำฮีเตอร์ก็คือฮีเตอร์เนี่ยจะมาวนเลยฮีเตอร์จะร้อนตลอดแต่ก็ใช้ตัวแฟบแอร์ตัวนี้ในการ mix เหมือนกันแต่ตัวนี้จะมี2ระบบโดยใช้แฟบแอร์มา mix กับตัววาล์วน้ำเปิดขึ้นมาถ้าเราไม่เปิดฮีเตอร์วาล์วฮีเตอร์น้ำมันจะไม่วนก็จะปิดอยู่ข้างนอกครับ
มันก็จะเย็นอยู่ตลอด
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดแบบพี่เลนแบบเฮ้ยฮีตเตอร์ตัดทิ้งเลยได้ปะมันจะได้ไม่ต้องวนนักหนาก็หรือว่ารถมันจะงง
ถามว่าได้ไหมแต่ว่ามันจะปรับอุณหภูมิไม่ได้ถามว่าถอดได้ถอดได้ครับแต่ว่าเราจะปรับอุณหภูมิไม่ได้เวลาเรากลางคืนหรือว่าช่วงฝนตกเราหนาวไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้
อ๋อเราหลีตรงนี้ไม่ได้แล้ว
หลีก็คือหลีได้แต่ลมแต่ว่าอุณหภูมิที่หน้าตู้มันออกมามันก็จะ 4-6 องศา
มันไม่มีตัวร้อนไปผสมมัน
ใช่มาผสมเราก็จะรู้สึกหนาว
คือเจี๊ยบตลอดเวลา
ใช่เย็นเจี๊ยบตลอดเวลาถ้าลูกค้าชอบ <laughs> มันก็ไม่เป็นไรตัดฮีเตอร์ได้
มีเคยพี่เลนตัดฮีตเตอร์ไหมพี่
มีครับผมมีก็มีตัดนะฮะแต่โดยส่วนมากที่ผมจะไม่ค่อยตัดให้ลูกค้าลูกค้าจะมักจะทำจำเดิมมากกว่าบางทีอยากปรับอุณหภูมิได้นะครับนะฮะจะหันมากกว่า
ใช่ รถดีๆนะทำซะเสีย
ก็จะเจอลูกค้าบางคนก็ไปตัดออกอะไรเงี้ยบอกตัดแล้วแอร์มันจะเย็นขึ้น เราอยากเย็นเราก็ปรับอุณหภูมิลดลงมาเยอะๆสิครับมันก็จะได้เย็น
โถ
อ่ะฮะเราไปปรับ24 25บางทีไปปรับ24 25เหมือนแอร์บ้านไม่ได้นะครับ
ผมไม่ได้หรอกรถยุโรปไม่ได้เนอะ
ไม่ได้นะครับรถยนต์ไม่ได้ครับปรับ22องศาเนี่ยลิ้นฮีตเตอร์ก็เปิดขึ้นมาแล้วครับ
แล้วถ้า20
20จะปิดครับผมถ้า22นี่เปิดขึ้นมาแล้วครับมันจะแอร์จะไม่ค่อยฉ่ำ
อ๋อ เออคือถึงว่าคือหลายๆคนเคยคุยกันนะว่าเฮ้ยรถญี่ปุ่นนี่เปิด24แม่งก็เย็นแล้วเอาผมก็ปาด
ครับ
รถเบนซ์รถยุโรปอ่ะแม่งได้ออกแบบมาเพื่อเมืองไทยแม่งเปิด22 21ถึงจะเย็นจริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วคือระบบฮีตเตอร์
ใช่ครับระบบฮีตเตอร์พอเปิด22องศาเนี่ยลิ้นฮีตเตอร์เริ่มทำงานแล้วใช่ครับ
ฮีตเตอร์เปิด อ๋อถ้าเกิดเปิด24มันก็เลยจะไม่เย็นเท่าไหร่มันเลยไม่ฉ่ำ
ใช่ไม่เย็นเท่าไหร่ ครับผม
วันนี้เปิดสมองอย่างรุนแรง
เรา บางทีเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องอุณหภูมินะครับพี่เราสนใจเรื่องความเย็นดีกว่า
เรา feeling อย่างเนี้ยเอาแบบนั้น
เรา feeling เราอย่าไปคิดว่าเราต้องขึ้นมาจะต้อง25องศา24 23
บางคนบอก18อุ้ยเนี่ยไปเดี๋ยวไม่เป็นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เป็นหรอกครับ <laughs> มันมี thermo ในการคุมการเป็นน้ำแข็งของมันอยู่แล้ว4-5 องศาหน้าตู้เนี่ยมันจะตัดของมันเองไม่ต้องกังวลว่าพอเปิดบอกว่าน้ำยาจะหมดมันไม่ใช่ <laughs> เปิดไม่เย็นไม่เกี่ยว
อ๋อมันไม่มี
เปิดไปเลยครับเปิดเรารู้สึกว่าเราเย็นพอเราหนาวเราค่อยๆดันขึ้นแค่นั้นเองครับผม
อย่าไปสนใจตัวเลข
ใช่ครับ
อย่าไปสนใจค่ามัน
ใช่ เอาเราเย็นเราสบายดีกว่า
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้ก็รถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เรียกว่าทำไปเนี่ยใช้เวลาไปประมาณ 5-6 วันนะในการรื้อทั้งหมดนะฮะเราสรุปให้ฟังง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวก่อนบอกก่อน ตอนนี้แอร์เย็นมากนะฮะเย็นสบาย คือปัญหาต่างๆนั้นได้รับการคลี่คลาย ทั้งหมดนะฮะ ก็คือว่าอย่างนี้ฮะ อาการแรกเลยเนี่ยคือที่หลักๆที่เราเข้ามาในครั้งนี้คือตัว ช่องแอร์กลางนะครับครึ่งบนร้อนครึ่งล่างเย็นเนี่ยก็พิสูจน์แล้วนะครับเปิดรื้อคอนโซลให้ดูแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายครับเป็นระบบ flap ที่เป็นการทำงานของเจ้าแอร์ของ BM X6 ซึ่งจะเป็นระบบที่เรียกว่า Air Conditioning คือจะเหมือนอารมณ์นะอารมณ์จะเหมือนพวกฝักบัวอาบน้ำที่บ้านมีร้อนมีเย็นเปิดผสมกันไปดังนั้นครึ่งบนของช่องแอร์จะเป็นฮีตเตอร์ครึ่งล่างเนี่ยจะเป็นคอยเย็นพอต้องการให้อากาศร้อนอากาศเย็นตามอุณหภูมิจะมีเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับ แล้วก็ผสมนะฮะช่องบนช่องล่างให้สุดท้ายเนี่ยแอร์ออกมาเนี่ยได้อุณหภูมิตามที่เราต้องการ ทั้งนี้เนี่ยพอเรารื้อคอนโซลออกมาเนี่ย flap ด้านบนที่ปิดฮีตเตอร์ฮะเปิดปิดคอยหรี่ลมฮีตเตอร์เนี่ยเป็นรูฮะรูเบลเลอร์เลยนะฮะก็เรียกว่าต่อให้ flap มันทำงานเป็นปกติอย่างไรก็ตามเนี่ยลมร้อนออกมาตลอดเวลาทำให้เจ้าของรถรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ครับช่วงครึ่งบนมันร้อนครึ่งล่างมันเย็นนะฮะเกิดจากตัว flap นี้เองแล้วหลายๆคนถามเฮ้ยโหพี่รถแม่งราคาคันนึงตั้งกี่ล้านทำไมช่อง flap มันเป็นโฟม น้ำหนักครับทั้งนี้คือน้ำหนักเป็นโฟมกันความร้อนแหละแต่ต้องการเป็นโฟมเพราะน้ำหนักเบาแล้วก็เปิดปิดควบคุมเนี่ยใช้มอเตอร์ไม่ใหญ่เสียงไม่ดัง อีกทั้งเวลา flap มันเขย่าหรือมันกระเทือนเนี่ยมันจะไม่มีเสียงมันจะไม่เหมือนเป็น flap พลาสติก อันนี้ผมว่านี่ผมมโนนะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ BMW เนี่ยเขาคิดมาดีแล้ว แต่อย่างรถที่อายุประมาณเนี้ย10 กว่าปีเนี่ย มันก็มีการเปื่อยตามสภาพบวกกับก่อนหน้านี้เนี่ยวาล์วคุมฮีตเตอร์มันเสียอาจจะพ่นลมฮีตเตอร์ออกมามากจนเกินไปจนทำให้ตัวโฟมนั้นมันละลาย ก็จัดการเปลี่ยนวาล์วคอมพิวเตอร์นี้ ผมเบิกไปเพราะว่าต้องขอบคุณช่างเบนซ์มากเขาบอกว่าไม่ได้พี่อาร์ตเบิกมาแล้วกันแต่ถ้าเพื่อนๆตามไปทำเนี่ยแนะนำว่าให้ช่างเบนซ์เขาเบิกนะฮะจะแน่นอนกว่าของผมเนี่ยเรียกว่าคนในวงการแล้วกันก็เบิกมาให้ช่างเบนซ์นะครับ 7,500 บาทส่วนช่างเบนซ์นั้นคิดค่าแรงในการรื้อคอนโซลนะครับล้างทำความสะอาดตู้แอร์แล้วก็สั่ง flap learning ใหม่เพื่อจะเห็นว่าตัว flap ในคอนโซลเนี่ยจะมีชุดคุมมอเตอร์มีกล่องคุมเนี่ย10 กว่าชุดช่างเบนซ์ก็จัดการใส่คอมพิวเตอร์แล้วก็ run ระบบ เรียกว่า calibrate flap ใหม่ให้มันอันเนี้ยคือปิดศูนย์นะนี่คือเปิดร้อยนะเรียกว่าให้ตัว flap learning ใหม่หลังจากนี้มาก็จะต้องทำงานได้เป็นปกติ 100% จากนั้นก็ตัดแผ่นโฟมทนความร้อนสำหรับงานแอร์โดยเฉพาะนะฮะปิดเข้าไปในช่อง flap ทุกๆช่อง ก็เรียกว่างานนี้นะครับทำออกมาเนี่ยสมบูรณ์เรียกว่าแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็สะอาดกลิ่นหอมนะครับอ๋อลืมบอกไปเปลี่ยนกรองแอร์ด้วยนะครับกรองแอร์จะเป็นชิ้นเล็กนิดนึงมีทิปส์เล็กๆน้อยๆท้ายคลิปนะครับคือตัวอย่างรถผมซีรีส์7จะเป็นหรือว่าซีรีส์5 F10 เนี่ยจะเป็นไส้กรองห้องโดยสาร2แผ่นใหญ่อันนั้นจะเป็นระบบ blower ที่ดูดอากาศแล้วพ่น ไม่พ่นสิเป่าลมผ่านตัวไส้กรองออกมาทางช่องแอร์ให้เราแต่ X6 เนี่ยจะเป็นอีกระบบนึงเห็นว่าแผ่นไส้กรองนั้นเล็กมากๆเพราะว่าจะเป็นระบบที่ดูดหมายความว่าตัวพัดลมแอร์อยู่นี่ไอ้นี่เป็นกรองอากาศเขาจะดูดผ่านกรองอากาศมาแล้วก็เป่าออกมาทางช่องแอร์นะฮะ ไม่งงนะ และอีกหนึ่งความรู้ท้ายคลิปก็คือว่ารถยุโรปส่วนมากเขาบอกว่าระบบแอร์เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแอร์แบบเหมือนแอร์บ้านอะเย็นแล้วก็ตัด ร้อนแล้วก็ติด มันจะเป็น air conditioning คือจะมีระบบเหมือนอย่างเงี้ยครับมีฮีตเตอร์มีคอยล์เย็นทำงานผสมกันดังนั้นคอยล์ทั้งหมดจะทำงานตลอดเวลานะฮะจะใช้ flap ในการช่วยปรับอุณหภูมิปรับลมให้เหมาะสมกับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ที่หน้าปัดรถยนต์ครับดังนั้นเนี่ยหลายๆคนที่ไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับรถยุโรปนะครับมาขับรถยุโรปครั้งแรกหรือขึ้นรถเพื่อนอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมแอร์รถมึงไม่ฉ่ำเลยวะเปิด24เนี่ยโอ้ยรถญี่ปุ่นที่บ้านนะเย็นเจี๊ยบหนาวเลยเวลไฟบ้านผมก็24ก็หนาวแล้ว23ก็หนาวแล้ว แต่รถที่เป็น air conditioning คือผสมกันแบบนี้เนี่ย ฮีตเตอร์จะตัดการทำงานนะครับยกตัวอย่างเช่น BMW เนี่ยตัดที่22องศาหมายความว่าถ้าเกิดคุณเปิด23เนี่ยจะเป็นฮีตเตอร์ร้อนกับเย็นทำงานผสมแล้วก็แบ่งลมกัน แต่พอคุณปรับเป็น22หรือต่ำกว่าเนี่ยฮีตเตอร์จะตัดครับ ทำงานแต่ตัวคอยล์เย็นทำให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเปิด22แล้วฉ่ำกว่า23แล้ว มันก็เย็นนะแต่มันไม่ค่อยชุ่มฉ่ำไม่เหมือนแอร์รถญี่ปุ่นนะฮะนี่แหละครับคือเหตุผลวันนี้เพื่อนๆก็ไม่ได้ดูคลิปฟรีนะก็ได้ความรู้ติดตัวกลับไป นั่นแหละฮะท่านผู้ชมวันนี้เพื่อนๆคงจะพอเข้าใจระบบการทำงานของแอร์รถยุโรปมากขึ้นรวมถึงการซ่อมบำรุงต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คันนี้เนี่ยโชคดีที่ระบบไม่ได้มีอะไรเสียมีแค่วาล์ว 7,200 ตัวเดียวอื่นๆเนี่ยก็เป็นแค่ค่าแรงค่าไส้กรองแล้วก็นู่นนั่นนี่ต่างๆนานาจบไปที่10,000 กว่าบาทนะฮะรับได้แล้วก็กลับบ้านได้แอร์ที่เย็นฉ่ำตอนนี้เปิด23นะครับ23เพียงพอแล้วเอาว่าคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมส่วนคลิปหน้า เจ้า X6 นี้เราจะมาสรุปยอดรวมสุทธิที่เราปั้นไปทั้งหมดนั้นมันทะลุไปที่กี่แสนบาทเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ต้องการจะเอา X6 มาเล่นคุณจะพอเห็นไอเดียวันนี้เราขอตัวเอารถไปล้างเตรียมส่งให้ FC กันก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี บาย